สวัสดีค่ะ วันนี้ Postperty อยู่กันที่ถนนม้าสีหมอก ตำบลท่าพี่เลี้ยง จังหวัดสุพรรณบุรี เป็นอาคาร 3 ชั้นที่เหมาะกับการค้าขายสุดๆ ด้านหน้ามีพื้นที่สำหรับจอดรถ เข้ามาในตัวอาคารก็จะเจอโถงด้านในแบบนี้ค่ะ ด้านล่างมีห้องน้ำ1ห้อง ส่วนด้านหลังจะต่อเติมเป็นครัวหรือไว้สำหรับจอดรถก็ได้นะคะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 จะมีห้องนอน 1 ห้อง วิวหน้าบ้านแบบนี้ และห้องน้ำตรงโถงอีก 1 ห้องค่ะ มาต่อกันที่ชั้น 3 นะคะ ชั้นสุดท้ายแล้วเป็นโถงโล่งๆแบบนี้เลย จะต่อเติมเป็นห้องนอนก็น่าสนใจนะ พร้อมกับห้องน้ำที่โถงอีก 1 ห้องค่ะ ใครที่ไม่อยากพลาดติดต่อ Postperty ได้เลยค่ะ